โอ้ยนี่มันเช้าแล้วเนี่ยโอ้ยบ้านหลังใหม่ที่เรา สร้างมันขึ้นมา50 ล้านในเมืองลอสแอนเจลิส โอ้ยเรานี่ รวยเหลือเกินนะเนี่ย ขาดคนใช้นะ ให้ตายเถอะ เอ้าเรามี lucky block เอ้าเราเก็บ lucky block มาตอนไหนวะเนี่ยจำได้ว่าเราเก็บพวกขนมไว้นะ โอ้โหมัน lucky block เยอะเลยนะเนี่ย lucky block ที่เราเคยเปิดทั้งนั้นเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาลงไปเก็บข้างล่างดีกว่า แล้วใครเปิดประตูไม่ปิดวะเนี่ยโอ้โถห้องคอม โอ้โหห้อง cast เกมกูตายละอันนี้ห้องเก็บของ เอากูหลงแล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เอ้า โอ้อยู่เองหลงเอง โถ่เอ้ยมีอะไรกินบ้างไหมเนี่ยคนใช้อยู่ไหนหมดเราไม่มีนี่หว่าลืมไป โอเคทางลงมีไม่มีให้เดินไม่มีเรากระโดดข้ามเล่นเลยแล้วกัน โอ้ นี่เฮลิคอปเตอร์เราดีกว่า โถ่เอ้ย โอเคลงจากบ้านดีๆดีกว่าแบบคนรวยลงกันอะนะไม่ต้องแบบ ลงแบบกระโดดนะแบบเดินแบบคนรวยลงกันอะ เฮ้ย มีแต่ผู้นี่อย่างกับบูสเวนแต่ไม่ใช่นะนี่ดีมเวน <laughs> ไม่ใช่แล้วเฮ้ย มันมองบ้านกูเหรออ๋อมันมองใหญ่ อย่าบอกนะมันจะมาสู้กับเรา เฮ้ยไม่ได้ละ ไม่ได้ละอย่างนี้ต้องรีบเปิด lucky block ก่อนเลยดีกว่า โอ้ยระหว่างรอเดี๋ยวไม่ได้ละเฮ้ยมันเห็นเราแล้ว เฮ้ย มันเห็นเราแล้ววะ ชิบหายละเปิดต่อเปิดต่อ โอ้ไม่มีอะไรเลยเหรอโอ้ยไม่มีอ่ะน้อง น้องบ้าเลยผม โอ้ โหแม่มด โอ้ได้ จะตายหาตายหงก็วันนี้เพราะไอ้แม่มดนี่แหละ โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วนี่มัน lucky block อะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอ้เค้กกิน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 โอ้ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วโอเมก้าตายแล้ว lucky block โอเมก้าตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอเคอย่างน้อยเราก็มีนี่ไว้ warp แบบสู้กับมันนะ โอ้ตายละจะตายแล้วโอ้ตายแล้ว เฮ้ย BNK มีของดีๆมาให้ BNK เอาของดีๆมาให้ถึงเราจะไม่ได้ค่อยได้ไปในช่วงนี้นะ นี่ไงไปแดกซะโอ้โถ เอาหมาน้อยเป็นไรนะ ไปหาความรักความเมตตาจากข้าเหรอ โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้มันคือเพชรแต่เราไม่เอานะ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหนี่ lucky block Diamond Wolf มันน่าจะดีนะ อันนี้ไงได้ดาบได้ดาบดาบดาบ อ๋อ attack 6เองเหรอ โอ้โหแต่ใหญ่นะ ทีเดียวตายอ่ะ <gasps> กูตายทีเดียวทีเดียวนี่คือกูตายใช่ไหมโอ้โหแต่ดาบมันอันบักใหญ่มากเลยนะโอ้โหแล้วเราอยู่ในบ้านคฤหาสน์เนี่ย ไอ Enderman แม่งซ่าจริงๆนะ ก่อนอื่นเลยก็ ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมDREAMKUNGนะครับแล้ววันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Minecraft นะครับอยู่ในซีรีส์เปิด Lucky Block นะครับผมวันนี้ผมมาสู้กับ SPIDER-MAN ในสูตรใหม่นั่นเองนะครับผมนะก็มาบอกสวัสดีเป็นทางการนะครับนะ โอเคเราได้เหรียญ <gasps> Fuck โอ้ โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินว่ะเกินไปอ่ะทุกคนไม่ไหวว่ะไม่ไหวแล้วไม่ไหวว่ะทุกคนโอ้ ตายหาตายหงก็เพราะวันนี้นี่แหละ โอ้โห ลักกี้บล็อกขี้ก็ไม่มีอะไรดีเลยนะ เฮ้ยมีแต่ขี้ขี้ขี้เนี่ย เฮ้ย มันวิ่งไล่ มานี่ซะ <laughs> อุ้ยยุ่งเลยกับข้าเนี่ย มานี่ข้าจะกินเจ้า <laughs> มันโคตรกวนตีนแล้วมันวิ่งแบบกวนตีนอะเอา เห็นไหม โถ่ จะฆ่าคนรวยยากไอ้น้องบอกเลย โอ้ บ้านสลาม บ้านสลามทำไมบ้านสลามมันต้องมาอยู่กับบ้านรวยด้วยวะไม่เข้าใจ หมา หมามิตรภาพเว้ย หมามิตรกับเรานะครับ เฮ้ย เชี่ยตกใจเสียงกินเมื่อกี้โอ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 ้คาลือหาดกูคาลือหาดกู คะ คะคะ อะ เฮ้ย นั่นเนี่ย คาลือหาดกูไม่เป็นไร แล้วไปแต่ทำไมมึงไม่เอา SPIDER-MAN ไปด้วยโอ้โห ขอลองละ มีของดีๆโอ้โห โอ้โหคฤหาสน์กูคฤหาสน์กู โอ้โอ้ ดูจากทรงพระรัตนตรัยแห่งปัตตปิฎกละ นี่ไงคฤหาสน์กูโดนจนได้ไม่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 เอาคฤหาสน์กูไม่เอา ตีกลับไม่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 ขอลองละ โอ้โห โอ้โหคฤหาสน์กูไปหมดแล้ว โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไกลไกลไกลโอ้ โอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้มาเรื่อยๆเนาะ โอ้คฤหาสน์ผมยังไม่เป็นไรอะคิดดู อึดแค่ไหนอะ โอ้โห เจอ lucky block lucky block อะไรโอ้โหเหล็กสัตว์เอ้ยกูก็นึกว่าอะไร โอ้มาจังเลย โอ้ ไอ้นั่น ได้ ได้ เดี๋ยวสิมึงก็ยิงกูจังเลยไอ้เวน นี่ไงเอาไปกินเอาไปกินนี่ไงโอ้โหนัดเดียวตายนี่ถือว่าไม่ธรรมดาแล้วมันไม่มีของ drop ให้กูเลยเหรอเนี่ย โอ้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 ทำเกาะได้ทำชุดเกาะได้ อะไรอะ อะไร emerald เหรอ มันมีบล็อกไม้ให้กูโอ้โห ดีต่อใจ ก็พอรู้ แต่มันไม่มีโอเคทำเกราะทำเกราะทำเกราะ ทำเกราะไม่ได้มันทำได้แต่ดาบใช่ไหม ใช่ไหมกูว่าแล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องหาไม้มาเพิ่มนั่นไง นั่นไง ตัดไม้มา มึงช่วยหยุดยิงสัก1 นาทีได้ไหม กูขอละ กูขอให้กูมีความเจริญเจริญเจริญบ้างกูไม่เจริญเพราะพวกมึงเนี่ยไอ้ระเบิดโง่ๆเนี่ย เฮ้ยเอาเข้าไปเอาเข้าไป ตูม เอาเข้าไป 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 ขอลองละกูขอแบบมีความสุขกับชาวบ้านชาวช่องเขาบ้าง ขอตัดไม้อันเดียว กูจะตัดไม้ได้อยู่แล้วอะ คือกูจะตัดไม้ได้อยู่แล้ว ไม่มีมายิงแล้วใช่ไหมหมดแม็กแล้วใช่ไหมกะโหลก นึกว่าจะกล้ายิงอีก สุดท้ายก็ไม่กล้ายิงแล้วฮะมันกระโปกเกินไปอะ มา ทำดาบเลยรออะไรบักหำ โอเค ปึ๊บปั๊บ รับรับฮึบฮึบฮึบโอ้ทำไม่ได้แล้วกูจะฟาร์มทำเตี่ยอะไรวะเนี่ยมันคืออะไรเนี่ยฮะมันคือ stick ใช่ไหม โอ้กูว่าละ ทำอะไรได้ฮะ stick เดี๋ยวถ้า stick นี่แล้วก็ทำอย่างนี้อ้าวโอ้โห OP อะ OP บาบาโอบาบา OP นะ OP นะเว้ยเออไม่ธรรมดานะเว้ย มีความสุขจริงๆ ปาบ ปาบโอ้โหเรามีดาบนี่มาเพิ่มอีก โอ้โหแต่นี่แบบโอ้ สู้โค่ยเลยนะอย่างชอบเลยวะเฮ้ย นี่แหละ นี่แหละพร้อมแล้วพร้อมแล้วเว้ย SPIDER-MAN สไปดี้ เจ้าจะไปเหลือแต่เกาะกู โอ้ เกาะกูเนี่ยแหละจะสู้มันกับมันไม่ได้นะ โอเคอย่างนี้ต้องกวาบขึ้นไป ขึ้นได้แล้ว ใช่แล้ว เฮ้ยมึงอะเฮ้ย จริงๆผมเป็นติ่งสไปดี้นะเว้ย เอ้าเขาตาย เอ้า อะไรวะกูยังไม่ทันหนุกเลย What เฮ้ยเอาเป็นว่าจบคลิปเลยแล้วก็ โอ้โห What the fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไปกินเอาเฮ้ยโอ้โหรอบนี้ไม่ตายว่ะ <gasps> สไปดี้ทำไมมึงโหดจังวะ ตัวใหญ่ขึ้นแล้วมึงเปลี่ยนชุด ได้โอ้โหยังไม่ทันได้ตีมันเลยว่ะ นี่ไงเอาไปกิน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  เฮ้ยยังไม่ได้ทันได้ตีมันเลยนะเว้ย โอเคงั้นเคลียร์ไอ้พวกกบฏนี่ก่อนนี่ไงเคลียร์พวกบอทมันก่อนบอทมันก่อน โอ้ยังขอให้เข้าได้ตีก่อนได้ไหมอ่ะ โอ้ตีไกลเกินบางทีอ่ะ ไม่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 โอ้โห รู้ละ กระโดดยิงอ่ะเขาจะปะโอ้ อืออือ โอ้ยทำไมมันร่างมันโหดขึ้นวะ อะไรวะนั่นมันตัวหลอกเหรอวะ โอ้แล้วกูก็เกิดมา ผิดที่ผิดทางมาก อ่ะ ขึ้นบนนี้โอ้ไปอีกแล้ว มันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่ โถ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเกินไปบางทีนะ นี่ไงยิงจนมันจะตายนะเอาดิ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  เอาดิเอาดิเฮ้ย มาแล้วมันมาแล้วมันมาเลือดมันเพิ่งลดอ่ะเนี่ย ให้ตายสิเออ โถไอ้บ้าเอ้ยเอาละโอเค รอบนี้เอาจริงละ ขึ้นไปให้ได้เราต้องขึ้นไปให้ได้ What ไม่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  ขึ้นทางนี้สิมันยังไม่เห็นเรา ไม่มึงจะกลับไปที่เดิมทำเตียอะไรวะ อ่ะ อันสุดท้ายในชีวิต โอเค ดอกสุดท้ายแล้วกันขอละ ขอแบบงามๆ ขอแบบงามๆคือยังไม่ได้ใช้ดาบนี้เลยโอ้โหสุดยอด สะใจจริงๆโอเคครับผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วใครอยากให้ผมมาอยู่ในคฤหาสน์นี้ใหม่อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กันด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมเย้